The 2026 Ford Ranger Raptor เป็นรถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองทุกความต้องการของสายลุยไม่ว่าคุณจะขับขี่บนถนนเรียบหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย Ranger Raptor รุ่นนี้ถูกพัฒนาให้แข็งแกร่ง ทนทานและเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยให้การขับขี่เป็นเรื่องง่าย และสนุกมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ 2026 Ford Ranger Raptor โดดเด่น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่มาพร้อมโลโก้ Ford อันเป็นเอกลักษณ์กันชนหน้าออกแบบ ให้ดุดันและสามารถรองรับการชนได้ดีมากขึ้นไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้ความสว่างคมชัดแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายตัวถังถูกออกแบบ ให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น พร้อมซุ้มล้อที่ขยายใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับล้อออฟโรดขนาดใหญ่ด้านข้างมาพร้อมบันไดข้างที่ช่วยให้การขึ้นลงสะดวกขึ้น รวมถึงมือจับประตูแบบใหม่ ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียม ภายในห้องโดยสารของ 2026 Ford Ranger Raptor มาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำสมัย และให้ความรู้สึกหรูหราผสานกับความดิบ ในสไตล์รถออฟโรด พวงมาลัยหุ้มหนังแท้ พร้อมโลโก้ Raptor ที่โดดเด่นเบาะนั่งแบบสปอร์ตที่ออกแบบมาให้โอบกระชับเพื่อรองรับแรงกระแทกขณะขับขี่ ในเส้นทางวิบากหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเสียง ระดับพรีเมียมที่ช่วยให้การเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง ใต้ฝากระโปรงของ Ford Ranger Raptor ปี 2026 เป็นขุมพลังเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ที่ได้รับการปรับจูนให้มีสมรรถนะสูงขึ้น สามารถให้กำลังแรงม้า และแรงบิดที่เหนือกว่ารุ่นก่อน พร้อมระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ ที่ตอบสนองได้อย่างฉับไวการขับขี่บนถนนออฟโรด เป็นไปอย่างราบรื่นด้วยยอระบบกันสะเทือน Fox Racing Shox ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการขับผ่านเนินทรายโขดหิน หรือทางโคลนระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเลือกโหมดการขับขี่ที่เหมาะสมกับสภาพเส้นทางได้หลายรูปแบบ ระบบความปลอดภัยของ 2026 Ford Ranger Raptor ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัย และครอบคลุมมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะกล้องรอบคัน ช่วยให้การขับขี่ และการจอดเป็นไปอย่างง่ายดายยิ่งขึ้น การออกแบบช่วงล่างของ Ranger Raptor รุ่นใหม่นี้ ถูกพัฒนาให้รองรับการขับขี่แบบสมบุกสมบันได้อย่างยอดเยี่ยมระบบกันสะเทือนด้านหน้ามาพร้อมปีกนกคู่ขนาดใหญ่ที่ช่วยให้การทรงตัวดีขึ้น ส่วนด้านหลังเป็นแบบหวัดลิงที่ให้ความมั่นคงขณะขับขี่บนทางขรุขระการยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้น ด้วยยางออฟโรดขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้สามารถขับผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย Ford Ranger Raptor 2026 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่เช่นระบบ Terrain Management System ที่ให้คุณเลือกโหมดการขับขี่ตามลักษณะภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติโหมดสปอร์ตโหมดโคลนทรานทราย หรือโหมดบาฮาที่เหมาะกับการขับขี่ด้วยความเร็วสูงในเส้นทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีระบบ Trail Control ที่ช่วยควบคุมความเร็ว อัตโนมัติในขณะขับผ่านเส้นทางทุรกันดาร อีกหนึ่งจุดเด่นของ Ford Ranger Raptor ปี 2026 คือระบบไอเสียแบบใหม่ ที่สามารถปรับระดับเสียงได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นโหมดเงียบสำหรับการขับขี่ในเมืองโหมดปกติสำหรับการใช้งานทั่วไป หรือโหมดบาฮาที่ให้เสียงเครื่องยนต์ดุดันเร้าใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการขับขี่แบบไฟฟ้าที่ช่วยให้พวงมาลัยมีความแม่นยำมากขึ้น รองรับการขับขี่ที่คล่องตัวทั้งในเมืองและออฟโรด ภายในห้องโดยสารของ 2026